สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูจอยอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเรื่องแม่จ๋า วันนี้คุณครูจอยและพี่ข้าวหอม พี่ข้าวหอมหายไปไหนแล้วนะ
สวัสดีค่ะน้องๆ
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูจอยกับพี่ข้าวหอมก็จะมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วย นิทานมีชื่อเรื่องว่าอะไรคะพี่ข้าวหอม
น้องไข่เจียวตอนวันแม่ค่ะ
เดี๋ยวเด็กๆไปชมกันเลยนะคะ
ไปชมกันเลยค่ะ
Indie Song Kids Channel.
น้องไข่เจียวตอนวันแม่ วันนี้น้องไข่เจียวมาโรงเรียนกับคุณแม่ แล้วคุณแม่ก็เข้าไปในโรงเรียนกับน้องไข่เจียวด้วย เพราะคุณครูบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันแม่ วันนี้จึงมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับแม่มากมาย คุณครูได้เชิญแม่มาที่โรงเรียน และให้ลูกได้กราบขอพรพร้อมมอบพวงมาลัยดอกมะลิ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ให้แม่ เพื่อแสดงความระลึกถึงพระคุณอีกด้วย คุณครูบอกว่าวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันแม่ วันนี้มีเพื่อให้ลูกๆทุกคนควรระลึกถึงพระคุณของแม่ แม่คือผู้ให้กำเนิดชีวิต และคอยเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ แม้จะรู้ว่าการคลอดลูกแต่ละครั้ง จะเป็นช่วงที่เจ็บปวด ทั้งร่างกายและอันตรายถึงชีวิตที่สุด แต่ด้วยความรักที่แม่มีต่อลูกนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกิน จึงทำให้แม้จะเจ็บปวดร่างกายมากเท่าใด หรือแม้จะมีอันตรายถึงชีวิตเพียงไร แม่ย่อมยินดีที่จะให้ลูกเกิดมา และไม่เพียงเท่านั้น แม่ยังปรารถนาให้ลูกได้เกิดมาด้วยความสมบูรณ์ทางร่างกายและจิตใจ เพื่อให้ลูกๆได้มีชีวิตอย่างมีความสุขสมบูรณ์ แม่ทำทุกอย่างเพื่อให้เราเติบใหญ่ ให้เราพึ่งพาตัวเองได้ ตั้งแต่เล็กจนโต แม่ต้องป้อนข้าว ป้อนน้ำ ร้องเพลงกล่อมให้นอน ดูแลยามเจ็บป่วย เล่านิทาน ร้องเพลง ปลอบใจเรา ให้กำลังใจเรา สั่งสอนเรา คนที่จะเป็นแม่คนได้นั้น คือคนที่ทำหน้าที่ของความเป็นแม่ เลี้ยงดูเด็กที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จนเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณค่าต่อสังคม เราต้องมีความกตัญญูต่อแม่ หรือผู้มีพระคุณ แม้ว่าน้องไข่เจียวและเพื่อนๆจะเป็นเด็ก แต่ก็สามารถตอบแทนบุญคุณของแม่ได้ โดยเป็นเด็กดี ช่วยงานบ้านง่ายๆ ประพฤติตนเป็นลูกที่ดีและตั้งใจเรียน
เป็นไงกันบ้างคะน้องๆนิทานที่พี่เปิดให้ดูน้องๆสนุกกันหรือเปล่า
อย่าลืมนะคะเด็กๆ 12 สิงหาคมนี้ตรงกับวันแม่เด็กๆ อย่าลืมบอกรักแม่นะคะ และก็ต้องเป็นเด็กดี ไม่ดื้อไม่ซนตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งของคุณแม่ด้วยค่ะ พี่ข้าวหอมรักคุณแม่ไหมคะ
รักสิคะ
ถ้าอย่างนั้นคุณครูจอยกับพี่ข้าวหอมขอตัวก่อน เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย
ข้าง